สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการพิมพ์งานอย่างไรให้รวดเร็วนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ วันนี้เราจะพิมพ์งานเรื่องหน้าที่เด็กสิบประการนะคะ ก็พิมพ์เลยหน้าที่เด็กสิบประการโหช้าจังเลยนะคะกว่าจะได้แต่ละตัวไม่ได้เรียนพิมพ์ดีดมาด้วยอ่ะไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำกัน วิธีการพิมพ์งานให้รวดเร็วนะคะ ก็อ่ะวิธีนี้เลยนะคะ ใช้ Google แปลภาษาช่วยค่ะ ช่วยอย่างไงล่ะอ่ะให้เราไปกดตรงนี้เห็นไหมคะอ่ะปึ๊บกดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็พูดในสิ่งที่เราจะพิมพ์นะคะ หน้าที่เด็กสิบประการ เด็กเอ๋ยเด็กดี ต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่ง นับถือศาสนา สอง รักษาธรรมเนียมมาตร
สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้าน แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาล น้ำใจนักกีฬากล้าหาญ ให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์ รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
อ่ะแค่นี้นะคะเราก็จะได้หน้าที่ของเด็กสิบประการแล้วนะคะ พอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็อ่ะ copy ไปเลยค่ะ ไปวางไว้ที่หน้า Word แค่นี้ค่ะนะคะ ถ้าเราอยากให้ดูสวยงามแล้วก็ตกแต่งนะคะ ตกแต่งเข้าอ่ะเว้นวรรคมา อย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย